บางคนเป็นยังบ่เข้าใจคำว่า cover เพลง cover นี่ก็คือว่าเราจะไปให้เหมือนต้นฉบับมันก็ไม่ใช่ บางคนก็บอกมาคอมเมนต์ อันร้องไม่เพราะเหมือนต้นฉบับ บางคนก็บอกว่าร้องดีกว่าต้นฉบับ
มาบัดทีนี้พี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านก่อนหน้านี้นะคะ ได้เว้าเรื่องนี้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้จบเด้ บัดนี้เป็นใด พ้องแต่กระแสดราม่ามาแรงทางด้านคุณแพรวพราวแสงทอง ถึงกับต้องออกมาเคลียร์ชัด ออกมาเคลียร์ให้มันชัดเจนถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แทนที่สิเข้าใจว่าเพิ่นเป็นแม่กับลูกกัน แต่ว่าก็ยังเอาไปเปรียบเทียบกัน สำหรับคนที่นี่ล่ะมาเปรียบเทียบพี่น้องนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใด หรือว่าเป็นกลุ่มที่คอยกลั่นแกล้ง คอยยุแยงอยู่แล้ว บ่รู้เด้พี่น้องนะคะ แต่ว่าก็มีอยู่สำหรับประเภทนี้ กลุ่มที่ว่าจัดตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่สิไปปั่นไปป่วน โดยเฉพาะก็มีสำหรับกลุ่มแบบนี้พี่น้องนะ แต่ว่านี่ล่ะสำหรับทางด้านคุณแพรวพราวแสงทอง เฮาก็สิรู้ว่าเพิ่นพ้อกับกระแสดราม่ามาหลายรูปแบบแฮงเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าเก่งมากๆนะคะ แล้วบัดนี้เป็นไงสำหรับดราม่าล่าสุดพี่น้องค่ะ ดราม่าว่าจั่งใดพี่น้องค่ะ ดราม่าว่าเป็นหยังคุณแพรวพราวแสงทองคือโคเวอร์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนได้บ่คือต้นฉบับ สำหรับต้นฉบับก็สิเป็นทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดา แล้วบัดนี้มาเปรียบเทียบพี่น้องนะ มาเปรียบเทียบว่าเป็นหยังคือเสียงบ่คือกันพะนะพี่น้องนะ คุณแพรวพราวแสงทองเห็นแบบนี้แล้วก็เลยนี่ล่ะ อดบ่ไหว ต้องออกมาเคลียร์ชัดถึงกระแสดราม่าเรื่องนี้พี่น้องนะ เป็นผู้ใดผู้ใดกะทนบ่ได้ ต้องออกมาเคลียร์ชัด เป็นหยังว่าติ สำหรับนี่ล่ะ เฮาก็สิรู้ว่าสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองก็ถือว่าเป็นคนที่ได้ให้โอกาสนะคะ ได้ให้โอกาสทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดาเข้ามาอยู่ในวงนำ ตอนแรกเด้ ตอนแรกทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดาทักมาอยากสิเป็นศิลปินในวงแสงทองฟินแลนด์ แต่ว่าศิลปินเต็มแล้ว คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ เพิ่นก็บอกไปนะคะว่านี่ล่ะศิลปินเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าก็ให้น้องถิ่มเบอร์ติดต่อไว้ หาอิหยังสิเอาไปพิจารณาอีกทีหนึ่ง แล้วบัดนี้เป็นไง พ้องแต่คุณแพรวพราวแสงทองกลับมาคิดพิจารณาอีกทีหนึ่ง ก็คิดว่าสำหรับทางด้านน้องเพลงนี่ คือจั่งว่าเด็กน้อยคนนี้ต้องมีของ ต้องมีอิหยังสักอย่างนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจรับน้องเพลงเข้ามาอยู่ในวงแสงทองฟินแลนด์นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็บ่ได้ว่าอยากสิให้ดังหรือว่าอยากสิหยังนะ ก็บ่รู้ว่าคันเอามาปั้นแล้วสิดังอีหลีบ่นะคะ แต่ว่าก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะ ด้วยความที่ว่าสงสารแล้วก็คิดพ้อเจ้าของ คุณแพรวพราวแสงทองว่า นึกพ้อเจ้าของตอนที่ไปนำแม่แล้วก็ไปสมัครอยากสิเป็นศิลปินหมอลำแบบนี้ล่ะ ก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะ นึกถึงเจ้าของนะคะ ตอนที่ยังบ่ทันได้ดังขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ บัดนี้พอตั้งแต่นี้ล่ะ ได้รับน้องเพลงเข้ามาอยู่ในวงนำเป็นจั่งใด กระแสถือว่ามาแรงมาก แล้วก็พอตั้งแต่เห็นถึงกระแสที่กำลังมาแรง คุณแพรวพราวแสงทองนี่ล่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่ให้โอกาสทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ได้ให้อาจารย์นักแต่งเพลงอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้แต่งเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ซึ่งสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เฮาก็สิรู้แล้วว่าผลงานของเพิ่นที่ประจักษ์เลยก็สิเป็นทางด้านผลงานเพลงที่ผ่านมาของทางด้านคุณบิวจิตร ฉรีญาพี่น้องนะ ฮอยกอดครูยอดรวย เป็นจั่งใดแน่ ดังทุกแพลตฟอร์มแล้วตอนนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดา แต่งเพลงใดให้ผู้ใดก็ดังเบิดสู่คนสำหรับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ตอนนี้ก็ทางด้านบ่ว่าสิเป็นทางด้านค่ายเพลงนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องการอยากสิได้อาจารย์นักแต่งเพลงที่ว่าดีกรีบ่ธรรมดาแบบนี้ไปร่วมงานนำนะคะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านแม่แพรวพราวแสงทอง คุณแม่แพรวพราวเนาะพี่น้องนะคะ ได้เฮ็ดถึงกระแสที่กำลังมาแรงของทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดา ก็เลยให้ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มาแต่งเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนให้ สุดฮอตสุดปังอีหลีพี่น้องนะ มีฮอดท่อนที่ว่าช้า มีฮอดที่ว่าท่อนเร็ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดา เพิ่นแต่งได้ออกมาดีอีหลีนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงนี้เป็นจั่งใด ประสบความสำเร็จพี่น้องนะคะ ดังแบบเปรี้ยงป้าง ตอนนี้เป็นจั่งใด แตะ 4 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดฮอตสุดปัง แล้วก็เชื่อว่าสำหรับยอดวิวสิพุ่งอีกเรื่อยๆอยู่ พุ่งได้อีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับทางด้านแฟนคลับ FC เชื่อว่าเพิ่นก็พากันดันอยู่บ่หยุดบ่เซานะคะ แล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้ก็ติดหูหลายๆคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาเว้าแล้วนะคะว่าสำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนี่ ผู้ใดที่นี่ล่ะอยากสิเอาไปร้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นตามผับตามรถแห่ สามารถนำไปร้องได้บ่ติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนก็บ่ธรรมดาอีหลีนะคะ และก็ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าสำหรับกระแสของทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดาตอนนี้นี่มาแรงจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วบัดนี้เป็นจั่งใด พอตั้งแต่ทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดาได้ปล่อยเพลงนี้ออกไปแล้ว ก็ได้นำเพลงนี้ขึ้นไปร้องนะคะ ในวันเปิดฤดูกาลของวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ เป็นจั่งใดแน่ พอแต่น้องร้องเนาะ น้องตื่นเต้นได้บัดนี้พี่น้อง น้องตื่นเต้นแล้วก็ร้องบ่ตรงท่อนนะคะ แล้วก็เป็นกระแสดราม่า คนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่านี่ติเจ้าของผลงานเพลงคือร้องแบบนี้ คือร้องบ่ตรงท่อน คือร้องเสียงไหลประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ก็พ้อกับกระแสดราม่าตะเว็นเลยนะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดา น้องเข้มแข็งมากนะคะ น้องก็ออกมาเว้านะคะว่าขอบคุณด้วยซ้ำที่ว่าเขามาติ เขามาว่าให้ เป็นหยังว่าติ คันหากเพิ่นบ่เข้ามาติก็บ่รู้ว่าเจ้าของมีข้อผิดพลาดหม่องใด เฮาก็ได้รู้เลยว่าสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่เข้มแข็งมากๆ แล้วก็สำหรับน้องเพลงนี่เป็นคนคิดบวกมากๆ แล้วก็เชื่อว่านี่ล่ะ เฮ็ดแบบนี้แล้ว การที่ว่าน้องมีความคิดแบบนี้ คิดบวกแบบนี้นี่ล่ะ เป็นพื้นฐานของคนสิดังอีกอนาคตข้างหน้า ก็เป็นกำลังใจให้น้องนำ แล้วก็ได้ยินแว่วมาว่าสิมีผลงานเพลงต่อมาเรื่อยนะ ก็ต้องรอเบิ่งรอติดตามนะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วบัดนี้เป็นจั่งใด พอตั้งแต่คุณแพรวพราวแสงทอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่ได้ให้โอกาสน้องเพลงเข้ามาอยู่ในวงนำ เพิ่นนี่ล่ะถูกเอาไปเปรียบเทียบ เพิ่นได้ไปโคเวอร์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนของลูกสาวเพิ่นนะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นจั่งใดแน่ ถืกดราม่าเด้บัดนี้พี่น้องนะ ดราม่าว่าเป็นหยังคุณแพรวพราวแสงทองคือร้องบ่ตรงต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บัดนี้คุณแพรวพราวแสงทองเห็นแล้วก็เลยอดที่สิออกมาเคลียร์ชัดบ่ได้ เพิ่นก็ออกมาเว้านะคะว่านี่ล่ะ การที่ว่าเฮาไปโคเวอร์เพลง คันสิให้คือต้นฉบับ มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ ก็แม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องนะ เป็นไปได้ยากเด้นะคะ เสียงของแต่ละคน เอกลักษณ์ของแต่ละคน มันบ่คือกัน คิดสิให้คนนี้เสียงแบบนี้ ให้ร้องคือผู้นี้ มันก็บ่แม่น สำหรับเสียงคุณแพรวพราวแสงทองก็สิเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง เสียงน้องเพลงก็สิเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง แล้วก็บ่รู้ว่าจั่งคิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาแม่กับลูกมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในค่ายเดียวกันเนาะพี่น้องนะคะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองยังเว้าอีกนะคะว่า คันหาคนคิดเล็กคิดน้อยอีหลีนี่ ผิดกันได้สำหรับศิลปิน คันหามาเว้าแบบนี้นะคะ ผิดกันได้เด้สำหรับศิลปิน เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เอามาดราม่า บ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบ เพราะว่าก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะคะ เสียงของแต่ละคนมันบ่คือกัน แล้วคุณแพรวพราวแสงทองก็ยังได้เว้าอีกนะคะว่านี่ล่ะ สำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน เพิ่นสามารถเป็นต้นฉบับเองก็ได้ เพิ่นสิเอาเพลงนี้มาเป็นของเจ้าของก็ได้นะคะ บ่ให้น้องเพลงร้องก็ได้นะคะ แต่ว่าคือจั่งว่านั่นล่ะนะคะ อยากสิให้น้องเพลงได้มีผลงานเพลงของเจ้าของ แล้วก็อยากสิให้น้องดัง คุณแพรวพราวแสงทองบอกว่า เชื่อว่าสำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนจั่งใดก็ต้องดัง แล้วก็นี่ล่ะ อยากสิให้ลูกสาวนะ น้องเพลงพิมพ์ลดา มีกระแสโด่งดัง ก็เลยให้น้องเพลงพิมพ์ลดา ได้ร้องเพลงนี้ ได้เป็นเจ้าของผลงานเพลงนี้นะพี่น้องนะ นี่ล่ะ เห็นถึงส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะ แม่ ความฮักแม่ที่มีต่อลูกที่อยากสิให้ลูกสาวได้ดังแบบเปรี้ยงปร้าง และตอนนี้เป็นใดสำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ก็ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดอีหลี ตอนนี้ก็แตะ 4 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจนำน้องเนาะพี่น้องนะคะ ก็นั่นล่ะ สำหรับคุณแพรวพราวแสงทองก็ว่าบ่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ สำหรับเสียงของแต่ละคน ต้นเสียงของแต่ละคนนี่ มันไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะคะ ก็นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ พ้อกับดราม่าอีกแล้วก็เชื่อว่าเพิ่นสิผ่านไปได้กับลูกสาวเพิ่น น้องเพลงตอนนี้ก็ถือว่าโดนเต็มๆนะคะ คันหาน้องผ่านกระแสดราม่าไปได้ก็คิดว่าน้องสิดังแบบเปรี้ยงปร้างนี่ล่ะ เพิ่นว่าคนสิดังก็ต้องพ้อกับกระแสดราม่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ